สวัสดีวันที่ 5 ครับ ตอนที่ยังไม่ได้ตัดต่อไม่เห็นภาพเลยว่าคลิปออกมาจะดีประมาณไหน พอมาเห็นฟุตไอ้เหี้ยถ่ายประมาณนั้นก็ดีแล้วล่ะ เพราะว่าถ้าเยอะกว่านั้นกูก็ตัดไม่ไหวเหมือนกัน <laughs> สรุปว่าหลังจากนี้ก็คงจะเป็นโทรศัพท์แบบนี้ เดินพูดเดินจาเดินคุยกันแบบนี้ อันนี้ก็มีความสุขดีใช่ไหมแล้วก็เดี๋ยวเช้านี้นะครับเราต้องไปส่งเฮเลนที่ปากซอยก่อน เพราะว่าเดี๋ยวเฮเลนต้องไปทำงาน เฮเลนกลับมาแล้วนะครับ เมื่อคืนไปรับเฮเลนมาประมาณตี 4ไม่ได้ถ่ายไปครับ มันดึกไป อันนี้สภาพเฮเลนกลับมาแล้ว เฮ้ยทำไมเธอขึ้นกล้องยังอ่ะดูหน้าเธอในกล้องดิ
แต่เขาไม่ได้นอนนะ
แต่เธอแต่งหน้ามาแล้วสวยนะ อันนี้ลูกค้าไปเลยทำไมถือท่านี่เดี๋ยวไปทำงานต่อใช่ไหมโจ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  เป็นไร <laughs> เดี๋ยวรวยแล้วเดี๋ยวเลี้ยงเอง
โอเค
ทักทายทักทาย ไอ้มุยเมื่อก่อนตัวนิดๆนะทุกคนที่เคยเห็น อันนี้ตัวเบลเลอร์แล้วเออ จะส่งเฮเลนปักซอยเสร็จแล้วค่อยไปฟิตเนสกันต่อ มาถึงฟิตเนสแล้ว ฟิตเนสหมู่บ้านอะ ปิดอีเหี้ยปิดวันจันทร์เสาร์อาทิตย์ก็ไม่ได้ออก วันเสาร์เรียนวันอาทิตย์อยู่กับที่บ้าน วันจันทร์ปิดไปฟิตเนสได้แค่4 วัน โถ่เอ้ยคนจะผอม วันนี้เราต้องออกไป หารุ่นน้องคนหนึ่งที่เขามีความรู้ด้านการเปิดบริษัท แล้วก็ทำบัญชี ต้องรู้อะไรบ้าง ต้องเตรียมตัวอะไรบ้าง เพราะถ้ารู้เยอะเตรียมตัวไว้เยอะมันก็คงจะดีกว่า ในตอนที่แบบ3 เดือนหลังจากนี้แล้วเราก็ประเมินเงินไงว่าเอ้ยมันเป็นไปได้นะอะไรเงี้ยรู้ไว้ก่อนก็เป็นเรื่องที่ดี จะได้มีเป้าหมายเพิ่มขึ้นด้วย ก็ได้อะไรมาบ้างนะครับ เรื่องการเปิดบริษัทนั่นนี่ต้องมีงบนั่นนี่ หรือการทำบัญชีนั่นนี่นั่นนี่ก็ได้รับการเรียนรู้มาจากรุ่นพี่ป.โทแล้วก็น้องคนนี้ที่เปิดบริษัทได้รับรู้ครับ ตอนนี้ก็ต้องไปนั่งคิดว่าจะเอาไงต่อ แต่ตอนก่อนจะไปคิดต่อก็คือกูต้องแก้วิจัยก่อนเฮียกับป.โทเนี่ย ขอแก้ก่อนนะ ก่อนหน้านี้แก้วิจัยส่งมาแล้ว งานใหม่มางาน feedback ลูกค้าที่ส่งไปตอนแรกเหมือนถ่ายมาแล้วแบบอะไรสักอย่างหนึ่งแบบว่าไม่ลงล็อก แก้อีกเป็นเรื่องธรรมดา แก้งานเป็นเรื่องธรรมดาครับเข้าใจได้ แต่ประเด็นคือจุดแก้นี่ตึงอะตึงอะ ค่อยๆแก้กันไปวันนี้ สรุปจบวันที่ 5 ครับทุกคนไปคุยเรื่องเปิดบริษัทยังไง เปิดแบบง่ายยังไง เตรียมเงินอะไรยังไง บัญชีดูแลยังไง เอ้านี่หนึ่งเรื่องครึ่งเช้าจบไป แล้วเราก็กลับมาทำงาน เมื่อกี้ต้องตัดต่อไอ้ที่คลิปรายวัน เสร็จไป 3 คลิป เท่อะ TikTok เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องทำคลิป TikTok ลงไว้อีกหนึ่งคลิป เพราะว่าตอนนี้ลูกค้ากำลัง feedback กลับมาว่าแก้นั่นแก้นี่อยู่ วันพรุ่งนี้จะมีคลิปลงเป็นของลูกค้าอะไรแบบนั้นอาจจะต้องปรับแผนใหม่ แล้วเมื่อกี้คุยกับโพสต์เปรียบเทียบเรื่องป.โทในประเทศกับป.โทต่างประเทศว่าเป็นยังไง แบบนั้นแบบนั้นอันนี้อ่ะ5 วันเข้มข้นเวลาสัตว์ชีวิตกูหลังจากลาออกอะคนจัดอะ <laughs> ก็คือหลังจากนี้ยังไงก็ต้องเรียนรู้ทุกวันอะสรุปที่ 5 ก็ทำได้ดีขึ้นเยอะเลยครับ แล้วก็อัดคลิปได้ประมาณนึงเลย เหมือนว่าเก็บ footage ได้ประมาณนึงเลย ถือว่าดีขึ้น แล้วก็เริ่มชินกับการอัดบนโทรศัพท์แล้ว เริ่มหน้าไม่ใกล้แล้วไงเออเริ่มชินแล้ว5 วันเองนะเนี่ย กูก็เก่งนะเนี่ยไอ้เหี้ย <laughs> จบวันที่ 5 ครับ เจอกันวันที่ 6